คันนี้ก็เป็นโซนิกนะครับ เป็นรถของลูกค้าที่สร้าง body มาแล้วนะครับ ลูกค้าทำโครงทำทรงทำ body มานะครับ แล้วก็ให้ทางสำนักเราวางชุดสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสีของ CRF 110 นะครับ
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
คันนี้ก็เป็นโซนิกนะครับ เป็นรถของลูกค้าที่สร้าง body มาแล้วนะครับ สร้าง body ยกชุดหน้าของตัวนี้เป็นชุดหน้าของน่าจะเป็น KR นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็น KR นะครับ ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น VR นะครับ ชุดหน้า VR แกน 33 แต่แผงคอบนเป็น KR นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำโครงทำทรงทำ body มานะครับ แล้วก็ให้ทางสำนักเราวางชุดสีนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดสีของ CRF 110 นะครับ เป็นสีน้ำเงินล้วนแบบนี้นะครับแฮนด์เฮิร์นชุดเบรกลูกค้าเซ็ตมาหมดแล้วครับ ส่วนทางร้านเราเข้าแค่มาทำจุดยึดนะครับ จุดยึดบังโคลนหน้า จุดยึดป้ายเบอร์นะครับ แล้วก็ทำจุดยึดถัง แล้วก็จุดยึดเบาะ จุดยึดบังโคลนต่างๆนะครับ แล้วก็กล่องแบตเตอรี่ใต้เบาะนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นท่อใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นท่อสเปคลูกไม่เกิน 60 นะครับสำหรับรถโซนิคคันนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นการเก็บคันสตาร์ทที่แบบพอดีเหมาะสมนะครับ ไม่ชนท่อนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เหลือแต่เอาไปทำการติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเป็นทีมช่างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปทำการติดเครื่องเองนะครับ แล้วก็ส่วนชุดสีแล้วก็สติกเกอร์พวกนี้เดี๋ยวเขาจะไปทำการเก็บงานเองครับ ส่วนทางร้านเราก็ส่งงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขึ้นท่อแล้วก็วางชุดสี body ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการวางโช้คหลังใหม่นะครับ เป็นโช้คหลังความยาว 285 นะครับ เป็นโช้คงานอินโดนะครับ ความยาวจะพอดีกับโซนิกนะครับ ที่ใส่โช้คหน้าเป็นโช้คหน้าวิบากครับนี่ ความนุ่มก็ประมาณนี้ครับนี่ ความนุ่มนะครับ เราเคยทำการ test คลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วนะครับสำหรับโซนิกที่เป็นการวางโช้คหลังของความยาว 285 นะครับเป็นงานอินโดนะครับตัวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เราจะส่งงานเพียงเท่านี้ที่เหลือเดี๋ยวลูกค้าจะไปต่องานเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันลำต่อไปครับ